ของฉันน่ะไม่ย่อยสลายถึงสี่ร้อยปีเลยทีเดียว เดี๋ยวกัน หลอดดูดน้ำมาไงแม่ หลอดดูดน้ำมาไง ล้ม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 อ่ะรับเพิ่มรับเพิ่ม เอายังไม่พออีกเหรอ โอ้โหขอบคุณขอบคุณชาวชลบุรีมากๆที่วันนี้มาให้กำลังใจกันถึงที่แล้วก็มาสนุกร่วมกันนะฮะ
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เอางี้ดีกว่าจับแจกรางวัลจากวงล้อเงินทุนนะโดยจุฬาเฮิร์บครับผม สามพัน บาทจ้า มามามาโต๊ะมา ขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับ อะไรครับ ซื้ออะไรเนี่ยซื้อให้เราซื้อคืน ร้อยหนึ่ง ขออีกร้อย ขออีกร้อยหนึ่งได้ไหม เออ ขอบคุณครับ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 เอาซื้อกระเป๋าคืน อะไรอ่ะ ทำไมงง <laughs> ขอบคุณครับ รอรับพี่ตังเหรอครับ เวลาน้อยกว่าเป้นิดหนึ่งไม่ต้องบอกอันหลังก็ได้กำลังจะภูมิใจเลย ขอบคุณมากครับสำหรับความรักครับขอบคุณครับเฮ้ มีกับแก้มแล้ว เออใครจะจับเออไอคนคนหมานดีกว่าคนหมานดีกว่าคนหมานจับเออ อะไรนะ
มีชื่อผมไหม
แกเขียนหรือเปล่าล่ะ ไม่ได้เขียนนะแกไม่ได้เขียนแล้วจะมีชื่อแกได้ไงเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย จะอวดวะ โดนโดนดีๆใครอยากโชคดีอย่างนี้นะฮะร่วมสนุกนะฮะร่วมสนุกกับบรรดาหกบุญของเราแล้วก็รับตาประทับเนาะแล้วหลังจากนั้นเราไปใส่กันในกล่องรับชิ้นส่วนฮะ อ้าวเป้หยิบปีใหม่อ่านหน่อยเพราะว่าพี่ตายาว โอ้โหอย่างนี้เลยอะแย่นะ เสียบุคลิก อ่าน
พูดเลยอ่านเลยใช่ไหมคะ
พูดเลยเออ
คุณยวนใจปิสายะสาค่ะ
อยู่ไหมครับถ้าอยู่มาพร้อมกับบัตรประชาชนด้วยบัตรประชาชนด้วยมายังไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆคุณอะไรนะ
คุณยวนใจ ยวนใจ
คุณยวนใจจะปรบมือ ยังไม่เลิกยังไม่หยุดฮะยังไม่หยุดฮะ ยังไม่หยุดนะฮะ รู้นะว่าความอิจฉามันไม่ดี <laughs> แต่ก็เผลอทำแต่ก็เผลอทำคุณยวนใจขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยวนใจ
ไกล แล้วไกลให้ถึงที่จุดหมา
พร้อมไหมพี่ยวนใจ จาก หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทพี่ยวนใจไปเท่าไหร่เด้ เสียงหน่อยแล้ว เฮ้ย รับไปเลย สามพัน บาทจากจุฬาเฮ โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โห ตังตังมานี่มาใกล้ๆอ๋ออ๋ออยากจะมีอยากจะมีนี่ด้วยเหรอโอเคมานี่มานี่มานี่โอเคยืนตรงๆ ไม่ต้องนั่งสิ ยินดีครับกับพี่ยวนใจจ้า
ขอบคุณค่ะ